สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับผมครับหลังตำลาวออกเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเนาะ ออกตัวเก่าเด้อครับผมออกตัวเก่าครับบ่ว่าจะเป็นศูนย์สามหรือว่าสี่หกครับพี่น้องเนาะตัวเก่าครับแต่ว่าก็มีหลายอาจารย์หลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ประกบ สี่หกครับผมสี่หกหกสี่แล้วก็ทีมงานเลข อ่าพอลาดพร้าวเด่นเดินดีเก่ามาเชียร์ญาติน้อยสวนสนยางสิครับพี่น้องเนาะ ถือว่า เป็นที่เด็ดเลขเด่นที่ประกบคู่กันเข่าเด้อครับพี่น้องครับจังใดพี่น้องพี่กับพิจารณาเบิ่ง บ่ว่าจะเป็น อาจารย์เซียนที่เพิ่นประกบคู่แล้วหรือว่าตัวเด่น ที่เก่ามาเชียร์เว้าถึงเมื่อกี้ครับผมแต่ละอาจารย์เพิ่นสามารถวิ่นกันประกบคู่กัน ได้คือกันได้อครับผมบ่ว่าจะเป็นศูนย์สามหรือว่าสี่หกครับคลิปนี้จะมาสรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พิจารณาไปนำกันครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง นำเชียร์ พารวยกะ ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผมครับไปรับชมรับฟังชุดสรุปเป็นข้อมูลกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผม ทีมงานสามสำนักซนหกครับผมมาหกอีหลี
อืมเข้าหมดบ่
เข้าหมดอยู่นี่ เลขออกหกศูนย์สาม ครับหกศูนย์สามสี่หก สำหรับ ทีมงานนี่ครับพี่น้องเนาะนำเชียร์กับ ประกบ หกสองครับผมเสียดาย
โอ้โหบ่ออกหมด
ครับ
หนาว
แต่ว่าส้นตัวใดมาตัวนั้นได้ครับผมส้นตัวไหนมาตัวนั้น
แต่ว่าอันนี้มันส้นสองตัวบัดนี้เฒ่าแต่ว่ากันส้นสองตัวนี่บ่เห็นมาจักเที่ยเดะเฒ่ามีงวดนี้มาเด้
แม่น ขอให้มาตลอดได้ครับผม
อืม
ย่าน้อย
โอ้ยาน้อย
ย่าน้อยนี่ก็ประกบกับสอสวนยางเนาะ
อืม
เข่าได้ครับผมนี่เข่าดี สองสำนักนี่ประกบคู่กัน
เอาตรงพร้อมที่เฒ่า
แม่น ศูนย์สามครับผม ย่าน้อยสอสวนยาง
อุ้ยเฒ่าเบิ่งแหน่เก้าเก้าสี่บัดนี้อันนี้แหมมันกลับกันแหม
คลิปหน้าเจอกันเลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้ต่อหมวดเลยเดี๋ยวนำเชียร์จะมาประกบให้เบิ่งอีก
ค่ะ
ครับ สอสวนยางย่าน้อย พ่อชนินครับผมกลับมาแล้วครับพี่น้อง
อืม
หกสี่สี่หกครับแล้วก็เลขสิบหน่วยบนเข้าศูนย์ครับ
โอ้ยพอประกบพร้อม
เนี่ย ตัวเน้นพร้อม อาจารย์มะยมแดงครับผม หกตัวเดียวครับพี่น้องเนาะหกสี่ครับตัวร่อง
เฒ่าคือหนึ่งสี่เนาะเฒ่าที่ว่าออกดูๆนั่นแหม
เนี่ย
หกสี่ศูนย์สามแหมออกโอ้ย
ย่ำอยู่นี่แหละ
อืม
ครับ อาจารย์เอกครับผมหก สี่หกนี่ตัว ตรงเลยครับผม ปู่พิษณุโลก หกสี่ครับพี่น้องเนาะนานๆปู่จะมาครับ พ่อไพบูลย์เด่นมากศูนย์กับเก้าเข้าศูนย์ครับผม ครับ
โอ้ยอีพ่อกลับหัว
เส้นน้องคายครับผม ศูนย์มาแล้วครับพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มีศูนย์สามครับผมเสียดาย
เพิ่นศูนย์หกเข้าทางแม่
ศูนย์ห้าศูนย์หกโอ้เข้าทางอีก
อืม
อาจารย์จิตวีรศักดิ์เข้าหลักหน่วยสามครับผม ให้สามศูนย์เก้า
โอ้ยอีพ่อ
ครับ
เกือบสามตัวโอ้ย เสียดายบ่ได้เนาะอีพ่อสิพาเอฟ
จัด แม่น
ซี ถือสามตัว
จัดให้จักงวดได้พอ
<laughs>
คนภูเขาครับผมเข้าเด่นหกครับแล้วก็เลขติดศูนย์นะครับผม อาจารย์เอเข้าเด่นหกคือกันครับ
ปาดหกสี่แม่เฒ่าหลายสำนักอยู่เดะ
วนกลับมาออกอีก
อืม
พ่ออุดรเข้าวิ่งหกครับผมเลขติดเข้าหก พ่อจ่อย เข้าสี่ครับพี่น้องเนาะ
อืม
ให้ศูนย์สองออกศูนย์สามให้สองศูนย์ แต้มเดียว อาจารย์คนโคราชเข้าหกคือกันครับ แล้วก็อาจารย์สุเมธเข้าสามครับผมเน้นเก้ามาสามเลขเด่นเป็น
อืม
นี่แหละครับผม คลิปหน้าเจอกันครับพี่น้อง ห้าสำนักปล่อยต่องวดที่เด็ดให้พี่น้องซี่เลยครับผมชนตัวไหนมาตัวนั้น เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทาง ชุดสรุปเป็นข้อมูลตามกันต่อวันจันทร์เด้อครับผมวันจันทร์ที่ยี่สิบสองธันวาคมหกสิบแปดครับ ครับถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องซี่โชคดีคลิปหน้าเจอกันครับพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาต่องวดเลยครับผมบ่ว่าจะเป็นย่าน้อยสอสวนยาง พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีและก้าวมาเชียร์ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะขายครีมค่ะ
ครับผม ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเบอร์ใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะเบอร์เฉพาะขายครีมค่ะท่านผู้ชม โทรมาได้โทรมาสอบถามก่อนค่ะว่าแม่นน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์บ่ค่ะ
ครับ ครับ ศูนย์หกสองสี่เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหกเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาไม่แน่เถ่า
เนี่ยครับ เอาศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์มาได้ครับพี่น้องว่าเป็นไอ
ค่ะ
ดี ไลน์ได้ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ เจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของครีมนี่ค่ะ
ครับ
เพิ่นสิจัด สบู่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น
เพิ่นจะลดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลดสบู่ค่ะ
แม่น ลดสบู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เป็นโปรปีใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นถามหาน้ำเชียบ่มีโปรบ่ค่ะ น้ำเชียก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
เอ่อมันเป็นครีม สบู่ของบริษัทเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
แม่น
เอ่อน้ำเชียก็สิลดให้ เอฟ ซี ก็บ่ได้เนาะค่ะ บัดนี้ปีใหม่เพิ่นก็เลยเอ่อสิ ลดสบู่ให้ ลูกค้า
แม่น จัดโปร
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดกะ สอบถามได้ครับพี่น้องเนาะในไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ลดกระหน่ำค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับแม่น
ค่ะต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เฉพาะต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอานี่ล่ะค่ะ เอ่อเซรั่มนี่เพิ่นก็ลดแล้วเด้
แม่น
ค่ะ
เพิ่นลดมากตั้งแต่เอามาขายแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ลดมาแล้วค่ะ เอ่อ สบู่กับเซรั่มนี่ใส่ดีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
แม่น ครับ
เอ่อใส
แม่นเกลี้ยงออกครับพี่น้องเนาะใสออก
ค่ะ ฝ้ากระจางค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าเฮาบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับชุ่มชื่นตลอดครับผม
แม่นค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี น้ำเชีย เอาไปใส่แล้วค่ะ เพิ่นว่า มันนุ่มหน้าดีขึ้นเด้อน้ำเชีย
แม่น
เพิ่นว่าก็ใส่ได้อาทิตย์กว่าๆหนึ่งเด้เฒ่า
ครับ
ค่ะตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครีมขมิ้นเด้อครับผม
ค่ะครีมขมิ้นค่ะ
ไนท์เดย์ครับก่อนนอน
เดี๋ยว เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ยังบ่รู้เด้เฒ่า เพิ่นว่า ใส่ตัวนี้เวลาใดอ่าเช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เช้าเย็นเซรั่มค่ะ
ครับ
ถ้าตอนยามมื้อคืนทาเซรั่มแล้ว ต่อด้วยครีมขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ครีมขมิ้นค่ะทาบางๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ทาเฉพาะยามมื้อคืนเด้อค่ะก่อนนอนค่ะ อันนี้เช้าเย็นเด้อค่ะท่านผู้ชมก่อนแต่งหน้า
ครับ
เนาะ
แม่น
ก่อนทาแป้ง แล้วแล้วก็ต่อด้วยแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มีครีมกันแดดก็ใส่แป้งตลับก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม สบู่ลดต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ครับ
เริ่มวันนี้ค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมสามอย่างนี่ เอฟ ซี เป็นนี่เป็นยอดฮิตเราได้เท่า
ครับผมสามอย่างนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สามอย่าง ยอดฮิตค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอานี่ครับพี่น้องเนาะ
เอา ค่ะ
ผิวแตกผิวแห้งกร้านครับผมบำรุงด้วยเซรั่ม
<laughs> ค่ะ
อ่าน้ำหอมพร้อมนะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผมครับนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอา ครีมตัวนี้ก็ มีฝาด้วยค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยแกะให้เบิ่งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ครีมขมิ้นค่ะ
แม่น ลองเอาไปใส่เบิ้งครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
ใช้ดีจริงกับมาแชร์กับน้ำแชร์ก็ลองมาครับผม
ค่ะ เนียนดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจกะให้ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมเบอร์ที่เก่ามาเชียร์บอกเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ